สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับคณิตที่สดใสนะคะ ใครไม่ใส่คณิตใส่นะคะ เอาล่ะ เข้าเรื่องกันดีกว่า ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทราบว่าอนุพันธ์ใช้ทำอะไรบ้าง ซึ่งอนุพันธ์เนี่ยก็สนใจเส้นโค้ง ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงการหาอนุพันธ์ทั้งนิยามและสูตรนะคะ ซึ่งก็จะมีความยาวของคลิปมาก ครูก็แบ่งเป็นสาม อี พี ด้วยกันนะคะ อนุพันธ์นะคะใช้ไว้หาความชันเส้นโค้ง และไอความชันเส้นโค้งนี่แหละทำให้เกิดสูตรดิฟขึ้นมา จากความชันกลายเป็นสูตรดิฟได้อย่างไรนั้น ตรงนี้สำคัญมาก และไม่ควรข้ามเลย มาดูกันค่ะ ความชันที่เรารู้จักกันดีก็คือความชันของเส้นตรง ความชันของเส้นตรงนะคะ ก็จะหาได้จากจุดสองจุด จะเป็นจุดไหนบนเส้นตรงก็ได้ ซึ่งครูก็เลือกจุดสองหนึ่งกับจุดห้าสามมานะคะ สูตรของความชันเส้นตรงก็คือ delta y ส่วน delta x เนาะ ครูก็คำนวณนะคะ เส้นตรงนี้มีความชันก็คือ สอง ส่วนสามค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ความชันของเส้นตรงเนี่ย จะมีแค่ค่าเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเลือกจุดสองจุดไหนมาหาความชันก็ตามนะคะ ถ้าเป็นความชันของเส้นโค้งนั้นมันจะแตกต่างออกไปนะคะ คือแต่ละจุดของเส้นโค้งจะมีความชันที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่จุดต้นต้นนี้ค่ะ ต้นโค้งนี่นะคะ ก็อาจจะชันมาก หรือถ้าเรามายืนตรงนี้นะคะ ก็อาจจะชันน้อย อันนี้ครูก็จะเลือกจุดลบหนึ่งหกนะคะ เรามาดูความชันของมันกันเลย ที่จุดลบหนึ่งหกนะคะ ครูเลือกอีกจุดหนึ่งก็คือลบศูนย์จุดแปด y ก็คือหกจุดศูนย์สี่แปด เมื่อเราได้ค่านะคะ เราก็มาหาความชันโดยก็เป็นสูตร delta delta y ส่วน delta x นั่นแหละ ได้ความชันที่ ศูนย์จุดสองสี่ ทีนี้นะคะ ครูก็เลือกที่ใกล้กับลบหนึ่งหกเข้ามาอีก เราดูนะคะว่าความชันที่เราได้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปเนาะ ก็คือเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่ง เห็นไหมคะ เราเลือกจุดที่ใกล้เข้ามาอีกเนี่ย ความชันก็เปลี่ยนไปทันทีเลย เข้าไปอีกนะคะ สังเกตนะคะ ความชันของเราเป็น ศูนย์จุดเก้าหกศูนย์หนึ่ง อ่า ทีนี้ครูก็เลือกใกล้เข้าไปอีกนะคะ ความชันก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าหกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทีนี้ใครสังเกตเห็นอะไรแล้วบ้าง ท้ายแล้วนะคะ ครูเลือกที่ใกล้ลบหนึ่งหกเข้าไปอีกนะคะ สังเกตนะคะว่า ความชันของมันจากเดิมที่เป็น ศูนย์จุดสองสี่ มันก็ยิ่งใกล้เข้าไปเรื่อยๆ ใกล้ใกล้กับค่าใดคะ ใกล้กับหนึ่ง ในตรงนี้สูตรของความชันกันนะคะ ความชันเดิมแล้วเนี่ยมันคือ delta y ส่วน delta x พอเป็นความชันเส้นโค้งนะคะ ก็จะมีลิมิตเข้ามาด้วยนะคะ โดยที่ h เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์ h ก็เป็นระยะห่างของจุดสองจุดนั่นเอง delta y ก็คืออะไรคะ delta y นะคะก็คือ y สองลบ y หนึ่ง y สองก็คือจุดของจุดที่สองนี้นะคะ แล้วก็ไปลบกับ y หนึ่งก็คือจุดที่หนึ่ง delta x ก็คืออะไรคะ delta x ก็คือ x สองลบ x หนึ่ง x สองที่จุดที่สองนะคะ ไปลบกับ x หนึ่งของจุดที่หนึ่งค่ะ ส่วนค่า h นะคะก็คือระยะห่าง ระยะห่างมันจะเข้าใกล้กับหนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ระยะห่างนะคะก็จะเข้าใกล้เรื่อยๆ ระยะห่างจะน้อยลงเรื่อยๆ ก็แสดงว่ามันเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้นนั่นเอง ไม่สามารถเป็นศูนย์ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์นั้นจุดสองจุดนั้นจะเป็นจุดเดียวกันทันที ซึ่งไม่ทำให้เกิดความชัน เอาละนี่ก็จะเป็นสูตรในการหาอนุพันธ์นั่นเอง อนุพันธ์ก็คือการเปลี่ยนแปลงณขณะใดขณะหนึ่ง นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ใช้หาความชันได้ อนุพันธ์นะคะจะมีสัญลักษณ์เป็น dy by dx หรือเป็นอนุพันธ์ fx นะคะ จะมีจุดขีดตรงนี้ นี่ก็คือที่มาที่ไปของสูตรอนุพันธ์นะคะ ทีนี้มาสรุปนิยามของอนุพันธ์นะคะ อนุพันธ์ก็คือการเปลี่ยนแปลงณขณะใดขณะหนึ่ง โดยเราจะมีสูตรนี้นะคะ เอาไว้ใช้หาค่าอนุพันธ์นั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เราเรียกว่า the derivative นั่นแหละค่ะ เราไปดูการใช้งานสูตรนี้ใน อี พี สอง กันนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ